สวัสดีค่ะ ตู้ฟักไข่ตราเพชรใช้งานง่ายออกดีแน่นอนนะคะ วันนี้จะพามาชมตู้รุ่น หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ฟองฟักไข่ไก่นะคะ รูปลักษณ์สวยงามนะคะ อัตโนมัติทั้งระบบนะคะ ใบนี้มีขนาดเท่ากันเลยนะคะ สองใบ ตอนนี้กำลังเทสระบบเตรียมส่งลูกค้านะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องควบคุม แซด แอล เจ็ดแปดศูนย์หนึ่ง เอ นะคะ กับไข่อัตโนมัติ ระบบพ่นหมอกอัตโนมัตินะคะ ตัวนี้ เป็นพ่นหมอกอัตโนมัตินะคะ ใช้งานง่ายนะคะ ตัวกระปุกพ่นหมอก เราแค่เติมน้ำผ่านช่องตรงนี้เข้าไปได้เลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องเอ่อยก กระปุกออกมานะคะ ตรงนี้จะเป็นปลั๊ก ตัวเมียเพื่อเสียบ อะแดปเตอร์เป็นระบบอัตโนมัตินะคะ ถ้าเขาได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ตามรูปนี้นะคะ ก็พ่นหมอกก็จะหยุดทำงานนะคะ ในนี้ยังไม่ถึงนะคะ ก็จะเป็นอัตโนมัติ ทำงาน ในกระปุกพ่นหมอกนะคะ สามารถล้างทำความสะอาดได้ง่ายนะคะ ด้านในจะเป็นลูกลอย ลูกลอยอยู่ด้านในนะคะ ใส่น้ำได้เยอะนะคะ ตัวนี้หมดปัญหาในการเติมน้ำบ่อยนะคะ ตัวนี้สามารถเติมได้ สี่ถึงเจ็ดวัน เติมหนึ่งครั้งนะคะ จริงๆลูกค้าก็ เข้าฟาร์มทุกวันอยู่แล้วนะคะ สามารถ มีขวดน้ำน้ำเปล่าใส่น้ำโค้กนะคะ เทลงไปในตรงนี้ได้เลยนะคะ มาดูด้านในนะคะ ตัวด้านในเป็นมอเตอร์ก้อนใหญ่ ลิมิตตัวใหญ่นะคะ แรงบิดคงคงทน อ่า แข็งแรง ตัวชั้นฟักเป็นถาดเหล็กนะคะ ถาดเหล็กกับไข่อัตโนมัตินะคะ มีชั้นเกิดในตัวนะคะ หนึ่งชั้น อ่า ตัวแผงสีขาวนี่นะคะ เป็นฟักไข่ไก่ชั้นละ สี่สิบเก้า ฟอง อ่า สามารถเปลี่ยนแผงได้นะคะ ลูกค้าซื้อใบเดียวเนี่ยสามารถฟักรวมกันได้เลย ไม่ว่าเป็นจะเป็นไข่เป็ด ไข่ไก่ ไข่ห่าน ไข่นกกระทานะคะ นกยูง ไก่ต๊อก ไก่ดำนะคะ ฟักรวมได้เลย แต่เราก็เปลี่ยนแผงเอานะคะ ถ้าเป็นไข่เป็ดเนี่ยจะได้ชั้นละ สามสิบ ฟอง แต่ถ้าเป็น ไข่ห่านเนี่ยจะได้ชั้นละ สิบห้า ฟอง ไม้นี่จะเป็นไม้ สิบ มิลนะคะ หุ้มด้วยแผ่นเมทัลชีต ตัวนี้จะเป็นอลูมิเนียม ขอบที่ใหญ่นะคะ แข็งแรงนะคะ ด้านหน้าเป็นกระจก มองเห็นด้านในชัดเจนนะคะ เราไม่จำเป็นต้องเปิดตู้บ่อยนะคะ แค่เรามองเราก็จะเห็นการทำงานของภายในตู้ได้ชัดเจนนะคะ ตัวนี้ ในการเกิดนะคะ การเกิดถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ขึ้นอยู่กับเชื้อ พ่อแม่พันธุ์ด้วยนะคะ ในการใช้ครั้งแรกนะคะ จะมีคลิปวิดีโอการใช้งาน การติดตั้ง การส่งเชื้อให้ลูกค้านะคะ ตัวนี้มีไฟฉายส่องเชื้อให้ด้วยนะคะ จะมีแอดมินคอยดูแลหลังการขายให้นะคะ ใบนี้ราคาอยู่ที่ แปดพันห้าร้อย บาท ตัวนี้จัดโปรอยู่นะคะ จัดโปร สิบ ท่านแรกนะคะ เหลือ เจ็ดพันห้าร้อย นะคะ ตอนนี้ขายไป ได้ประมาณ หก ลูกแล้วนะคะ ที่เป็นไซส์นี้นะคะ เหลืออีกสี่ท่านสุดท้ายนะคะ ใบนี้ก็จะส่งวันนี้นะคะ ค่ะ ฝากด้วยค่ะ